ค่ะ
พอใจแค่ไหนเอาพลอยก่อนลูก
ก็พอใจมากๆเลย ฝึกซ้อมมาค่อนข้างหนัก แล้วก็ทำเต็มที่เลยค่ะ โชว์สุดเลยค่ะ
วันนี้มีความผิดพลาดบนเวทีไหมสำหรับพลอย
สำหรับพลอยไม่มีค่ะ
อ๋อแต่ทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเลย
เป๊ะแล้วก็เต็มที่เลย
ยกมือ
ค่ะแล้วก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ
อยากถามขอนิดนึงตอนรอบชุดว่ายน้ำตอนนั้นเราคิดอะไรครับถึงได้แบบเดิน
หนึ่งสองสาม
ชุดว่ายน้ำก็คิดซะว่าแบบมีผู้ชายมองอยู่ คิดว่าเราเรียกตัวนิดนึง playful แต่ว่ายังไม่ให้นะคะ
เล็กกลางใหญ่ไปไหนดีครับ
อันนี้ inner หรือ อันนี้คือเราแบบคิดไปเองเลยใช่ไหมว่าจะต้องแบบ
ไปเล็กนะ
ใช่ค่ะ
จริตยังไงนะขออีกรอบได้ไหม
จริตยังไงหรอ
จำได้ไหม
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะแต่หูติดโอเค สมมตินะคะ
มีปากกาให้
เออ
5 4 3เร็ว
ปีละ
ใครอีกหนึ่งใบเร็ว
เอาไปใช้ได้เนาะ
โอกาสเดียวนะ
อากิ๊ฟแล้วลูกเป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็คิดว่าตัวเองวันนี้เทหมดหน้าตักค่ะ เพราะบอสบอกแล้วค่ะว่าวันนี้เป็นวันตัดสินแล้วค่ะว่าเราจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบ
พอใจไหมกับโชว์บนเวที
พอใจในทุกๆรอบค่ะกิ๊ฟคิดเสมอว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว
4,900เอาอันนี้เลย
แล้วความผิดพลาดล่ะคะวันนี้มีบ้างไหม
อ๋อ มันก็มีเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระดุมสะโพงกระโปรงสะโพงกระโปรงนิดนึงค่ะ แต่กิ๊ฟรู้สึกว่า The show must go on ดีที่สุด เราจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดใด
อ่ะ
แล้วนะคะเดินเปิด
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ค่อนข้างที่จะ happy ค่ะ ชื่นชอบก็ตั้งใจเอาไว้แล้วแหละว่าอยากที่จะ present ความแข็งแรงของเรารูปร่างที่เราอุตส่าห์ตรากตรำเจ็บปวดอดทนมาอย่างยาวนาน <laughs> ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังเพราะเราเป็นคนเปิดโชว์อะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าหลาย ๆ รอบที่ทำมาเราก็พยายามที่จะ keep level ให้มันดีขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าได้รับ feedback ที่ดีก็สนุกแล้วก็ happy มากค่ะ
กับต่อไป
เปิดมาด้วยความแรงแรงฤทธิ์เลยสำหรับวันนี้เรามีที่มาที่ไปยังไงไหมสำหรับตัวแพรว
คนไทยเท่ากับอะไรคะ มูค่ะ หมอดูอยู่แล้ว100%ก็
คือสิ่งที่ถูกโฉลกกับเราเหรอ
ใช่ก็เป็นสีที่ถูกโฉลกแล้วก็เป็นสีประจำวันเกิดค่ะ ก็เลยคิดว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอยากที่จะมาในรูปแบบที่มันแบบใหม่ อย่างที่บอกว่าเราอยากที่จะมาในฐานะของผู้นำเป็นทั้งคนที่ present ในเรื่องของความแข็งแรง ความ strong ของทั้งจิตใจร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญคือในฐานะของกรุงเทพมหานคร ก็เลยอยากที่จะมาในอย่างที่บอกว่ามันคือผู้นำอะเดินออกมาแล้วอยากให้ทุกคนแบบเห็นถึงพลังของพวกเราจริง ๆ ค่ะ
แต่ละวันที่เราต้องเดินอ่ะ เราต้องถึงขั้นดูเคล็ดเรื่องอะไรไหม
คนไทยเท่ากับมู100%ทุกรอบอยู่แล้ว
แสดงว่าแบบ
ก็ไม่ก็นิดหนึ่งมันก็คือความสบายใจ มันคือความสบายใจว่าแบบอะไรที่ถ้ามันไม่ดีเราอาจจะต้องเลี่ยงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถ แต่ว่าโชคลาภมันก็เป็นสิ่งสำคัญใช่
คะเขาต้องดูเขาต้องเช็คเราต้องเช็คไหม
ก็เห็นนะคะ แดงสองข้างน้ำเงินมาคนเดียวค่ะวันนี้ ก็ไม่ได้เช็คค่ะ แล้วก็คุยกับทีมหลังบ้านว่าอยากได้มีความเป็น universe ด้วย แล้วก็กิ๊ฟเองเนี่ยเกิดวันอาทิตย์ไม่ถูกโฉลกกับสีน้ำเงิน แต่ฉันอยากใส่ค่ะ
เออ
ก็เลยมาเป็นสีน้ำเงินค่ะวันนี้
แต่กิ๊บออกมาก็ว้าวเลย
แล้วพลอย
แดง
หลายๆคนชมเรื่องชุด
มาเลยฮะสองใบ
ว้าวจริง
สวยมาก
5,500 ประหยัด
สวยมากสวยมาก
จบจบกันไปเอามา
อ่ะพลอย
พลอยล่ะคะ
ดูเหมือน
สำหรับ
5,500
แพรไหม
ของพลอยไม่มูเตลูเลย
พอแล้วเดี๋ยว
อ่า
ค่ะ เป็นความชอบส่วนตัว
ขายเลย
อ่า
เลย แล้วก็ชอบความสีแดงมันแรงฤทธิ์นั่นแหละค่ะ
เชิญเลยครับ
ก็เลยโชว์ความ power ออกมาค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
แต่แอบสัก
เพราะวันนี้หลายๆคนแซวว่าตัวเต็งอ่ะ
ครับ
เขา
พลอยแดง
นัดกันใส่แดง
สร้างลายชุดกันมาสีแดง
ใส่สีแดง
มันไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดเลยค่ะ เพิ่งมารู้
เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนที่มาเห็น แต่ตอนแรกตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนซ้อมวีนาใส่ชุดสีแดงเนี่ยยังคิดเลยแบบ
เมย์ถ่ายครับ
แดงสี่คนเลยเหรอ ยังถามนี่เลยว่าใส่ชุดสีแดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็เกือบแต่ว่าพอมันเป็นเหมือนเป็นพวกเราสามคนแดงชนกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเลยคิดว่าพวกเธอนัดกันมาหรอเพราะพวกเธอสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือไม่ค่ะ
ก็สีแดง ตอนซ้อม
มันน่าจะเป็นเพราะว่าดวงประจำวัน ดวงประจำวัน
ย้อนกลับมาถามพลอยนิดนึงเราใส่ฝ่อมากแต่ว่าเห็นแอบติดพระไว้ด้วยใช่ไหมคะ
คุณเมย่าฮะสองใบนะฮะคุณจะถือไหวไหมฮะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ไหน นิดนึงค่ะ
เตไว้มูเต
นิดนึงค่ะก็เราก็มีความเชื่อ
เออ เออ
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เคารพ
เออ
เนื่องจากซื้อสองใบเราให้ถ่ายเติมอีก1 นาทีดื่มไปเรื่อยๆ
นับถือค่ะใช่ค่ะก็ไหว้พระค่ะสวดมนต์
เป็นหลวงพ่ออะไรไหมครับบอกเคล็ดลับได้ไหม เออเผื่อแฟนๆแบบ
ของแม่ส้มแล้วค่ะ
อ๋อไม่ต้อง
ก็มาถามแม่ส้มแล้วกันนะคะใช่
ด้านนี้ใบเล็กอีกหนึ่งใบ
อันนี้มันสร้างความมั่นใจให้เราได้ยังไงบ้างลูกเสริมกำลังใจยังไง
เป็นแบบที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วกัน
โอเค มานะครับจะหมด่แล้ว
ใช
ต่อไป
เร็ว
ก็เต็มที่ค่ะก็
2,800ครับ
2,800 บาทมา
เราก็ไม่ได้พึ่งมู 100% เราก็ต้องพึ่งตัวเราเอง
มีท่านอื่นเพิ่มเติมไหมครั
หมดเวลา
ความฝึกฝน
บ
หมดเวลาหมดเวลา
เราก็สู้ค่ะ
วันนี้พอ
ปล่อยพลังกันใหญ่แล้ว
อะอย่างแพรวันนี้มันมีการประกาศรางวัลพิเศษเนาะ
ได้สิครับ
เราเหมือนได้
ยินดีด้วยความยินดี
มันปลดล็อกกับตอนที่เราตอบคำถามรอบภูเก็ต
เอาเหรอครับ
ค่ะ จริงๆก็ปลดล็อกไปตั้งแต่วันที่อยู่ที่ภูเก็ตแล้ว ถ้าเกิดว่าที่เคยสัมภาษณ์ไปเนาะว่ามันพอมันเกิดเหตุการณ์บนเวทีขึ้นอ่ะแล้วเรากลับมายืนที่ตัวเองอ่ะมัน
ขอเสียงปรบมือให้เมย่าซันนิดมีอะไรไหม
มีเหมือน เสียงอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าเออมันต้องถึงเวลาปล่อยได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้แก้ตัวตอนรอบ speech ก็
เดี๋ยว เจ้าของเวทีก็หลุดไป
ทำได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออภูมิใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยวันนี้พอได้เข้ารอบมาแล้วเป็น 2คนที่ได้คะแนนจากคณะกรรมการมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจที่อยากจะสู้ต่อแล้วก็
โอเค ขอบคุณ กระเป๋ารวมกันเร็วทางนี้ด้วยหนึ่งคน
ใบเล็กใช่ไหมครับ
ฝึกฝนต่อค่ะ
เมื่อวานตอนที่เราตอบคำถาม
ทุกคนให้มันคล่อง
ใบเล็กครับขอใบเล็กครับใส่ถุงมาเลยใบเล็ก
เราได้มีการแบบ เออมันเหมือนมันดีขึ้นเพราะหลายคนเขาก็ชมว่าเราตอบคำถามดีขึ้น
ใส่มาเลย ไม่ต้องรอ
ใบ
จากรอบเมื่อวาน
นี้ 2,800เท่ากับใบเล็กครับใบนู้น 2,900ใช่
ใช้ใจล้วนๆเลยค่ะเมื่อวานคือรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจมาตลอดตั้งแต่ปี 2020 อ่ะมันคือเรื่องของการที่เรายังจำในคำคอมเมนต์คำติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ
ใบเล็กใบกลางราคา 2,800ใบใหญ่ 4,900ครับ
พอเราโฮมันมานานๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไปที่เราจะต้องอยากจะได้คำยอมรับจากคนอื่นตราบใดที่เรายังไม่ยอมรับตัวเองอ่ะคนอื่นก็คงยอมรับเราไม่ได้อะไรเงี้ยพอก็เลยปล่อยทุกอย่างทิ้งไว้ที่ภูเก็ตแล้วก็ตอบคำถามออกไปจากหัวใจเท่านั้นเลยความรู้สึกจริงๆ
หนึ่งใบ เร็ว
หรือว่าเป็นกำลังใจจากตัวคุณพลอยด้วยที่เห็นเราเครียดร้องไห้เข้าไปกอด
จะหมดแล้วนะ เหลืออยู่สี่ใบสุดท้ายแล้วนะ
ก็ด้วยค่ะน้องๆก็ให้กำลังใจตลอดที่อยู่
ด้วย
เหลือสี่ใบสุดท้าย
ที่นู่นแล้วก็รวมถึงแฟนคลับทุกคนที่เข้าใจแล้วก็คอย push เราตลอดว่าเอออย่าคิดมากอย่ามองว่ามันเป็นแผลแต่ให้มองว่ามันเป็นพลังในการเปลี่ยนตัวเองดีกว่าซึ่งมันก็
เหลือสี่ใบสุดท้าย
work
มันทำให้เรามั่นใจในรอบที่รอบตัดสินด้วยใช่ไหมพอแบบ
เร็วเร็ว มา
เออใจมาแล้วเราปลดล็อกละ
โอเค
ใช่ใช่ก็
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พอมาเพราะพอก็คาดหวังแล้วพอก็รู้สึกว่าถ้าเรายัง
นี่
carry อะไรที่มันจะเป็นอุปสรรคให้เราไปไม่ถึงตรงนั้นอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีก็เลยเลือกที่จะปล่อยแล้วก็
พวกเธอต้องดีใจนะเพราะอะไรรู้ไหม กระเป๋า 7,000 กว่าบาทไปขอ
the show must go on อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเอาความรู้สึกเข้าว่าให้ได้มากที่สุด
คุณลามูมาเหลือ 2,000 กว่าบาทบอกว่าเอามา support หน่อย
แล้วก็ทำอีกหนึ่งเรื่องเรื่องดราม่าชุดประจำชาติ
เอ๋
ค่ะ
ทัวร์ลงเยอะมากสำหรับคนตัดชุดพี่อาร์ต
ได้ จะให้เซ็นยังไงก็ได้นะ
จะมาเรื่อง
ว่าแบบความ
ครับ
อะไร
ไม่เหมาะสมรองเท้าสูงไปทำให้แพลวเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาขึ้นมาสิเอาขึ้นมา
<laughs> ก็เดินได้
คืออันนั้นมันเป็น character ตอนนั้นหรือเปล่า
<laughs> ก็เดินได้ ใช่ค่ะ มันคือ character ของยักษ์ คือเราตั้งใจที่ present ความเป็นยักษ์
ไปอย่าง 4,900
ยักษ์ที่รักษาสุวรรณภูมิ รักที่รักษาประเทศ
ใบใหญ่ ใบใหญ่หนึ่งใบ
แล้วก็เรารู้สึกว่า character ของยักษ์ถ้าเราดูกันอ่ะ มันก็คือเดินแบบ
4,900ใส่ถุงเลยครับ
อย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เรามีการ fitting กันหลายครั้ง แล้วพี่อาร์ตก็ make sure แล้วว่าแพรวเดินได้จะไม่มีปัญหา
ให้ก็ถืออย่างเงี้ย
แล้วแพรวเองก็
สแกนแล้ว 4,900
happy กับสิ่งที่แพรวได้ present ออกไปทุกอย่างคืออยู่
4,900 เดี๋ยวทีมงานบัญชีให้ครับ
แล้วถือ Universe อย่างเงี้ยกลับบ้านไป
ภายใต้การฝึกซ้อมภายใต้การควบคุม แล้วแพรวก็มั่นใจแล้วว่าแพรวสามารถที่จะ present ชุดนี้ออกมาได้เราเลยตัดสินใจที่จะเอารองเท้า
ถุงใส่ Universe อยู่ข้างล่าง
11 นิ้วขึ้นมาโชว์
เออ
ไปครับ
ขออนุญาตย้อนกลับมาในรอบ speech ตอนที่พลอยให้กำลังใจกิฟต์อันนั้นนะ moment นั้น
ปรบมือให้คนซื้อก็ได้กับประกวดนางงามนะฮะ มาเร็วเร็ว
เป็นยังไง
มันยังไงทำไมถึงแบบอยากให้กำลังใจกิฟต์วันนั้น
ไปไหนดีครับเล็กกลางใหญ่
จริงๆแล้ว
เร็ว
พลอยเห็นตั้งแต่
เร็วเร็วไปเร็ว
กิฟกำลังจะขึ้นไปด้วยซ้ำไป
next ปากกาอยู่ตรงนี้มีอยู่
กิ ฟสู้มากค่ะ
นี่ปากกาผมมีให้ส่ง
สู้สุดๆอ่ะแล้วพลอยเข้าใจจริงๆอ่ะแบบ
เอาปากกาให้น้องส่งด้วย อ๋อ
พลอยเคยอยู่ณ
ครับ
จุดๆนั้นอ่ะแล้วก็
มีท่านไหนเพิ่มเติมไหมครับ
นะเห็นกิฟพูดบน stage ได้แล้วกอดพลอยเนาะพลอยก็เลยรู้สึกแบบหันไปมองแล้วรู้สึกแบบ
มี นี่อีกคนหนึ่ง เร็วจะหมดแล้ว
เธอเก่งมากจริงๆอ่ะแบบ
ให้อีก 3 คน
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือแบบสู้มากเลยอ่ะ
เร็ว มาเข้าไปถ่ายสิครับ
ก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจถึงแม้เราอาจจะไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนั้นแต่ก็แบบ
อย่ากลัว อย่าไม่ต้องกลัวนะมีดอกไม้ด้วย
นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไร
เออกิ๊บอย่างนั้นตอนนั้นน่ะเรากังวลขนาดไหนที่เราจะไปรอบนั้นที่ว่าแบบ
มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ไปเถอะ จริง เงินยิ่งใช้ก็ยิ่งมา
มันยังไงบ้าง
ก็กังวลค่ะ
ตลกนะ
เพราะว่าเราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ก่อนตอนห้องดำมาเยอะมาก
ผมชอบมากเลยผมใช้เงินทั้งวันเงินก็มาทุกวัน
จนแบบกิ๊บไม่กล้าเปิดโซเชียลอ่านเลยเพราะมันรู้สึกแบบกระทบจิตใจนิดนึง
เร็ว โอเค เอาเร็ว อีก 3ใบเร็วมาทางนี้
แต่อย่างที่พี่แพรบอกเมื่อกี้เลยว่า ถ้าเราไม่ตัดสิน
ทางนู้นมีไหม
คนอื่นแล้วก็ให้แบบใจตัวเองก็นี่แหละค่ะ
ครับ
มันทำให้สภาพจิตใจเราเป็นแบบ
เอาไหม
มาเรียนเชิญเลยครับคุณพี่ครับ
ไม่กล้าที่จะมาสู้หรือไม่กล้าที่จะออกเปิดปากพูดเลยไหมเพราะว่าตัวกิฟเองเป็นคนที่บอกว่าตัวเองเป็น
หนึ่งใบ
โอเคหนึ่ง
ที่
แล้ว
ใบด้านนี้เล
พร้อม
ใช่ค่ะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่แบบ
ย ค่อยๆมาเรื่อยๆ
พอเราก้าวบนเวทีเราต้องทำให้เต็มที่
เด็กเด็ก high school
แต่ว่าพอได้ไปขึ้นบนเวทีก็ตอบไหลลื่นแต่แค่เวลามันเหลืออะไรอย่างเงี้ย
Request ได้เลยนะครับว่าใบเล็กกลางใหญ่
อันนั้นก็คือออกมาจากใจเราหรือเปล่า
ใบเล็กใช่ไหมครับ
ใบเล็ก 2,800
ออกมาจากใจทุกคำพูดค่ะ แล้วก็ขอบคุณบอ
2,800 อันนี้ครับผม
แกนมา
สมากๆที่คอยช่วยค่ะ
นี่ครับ
ถ้าไม่มีบอสก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงด้วย
ตอนนี้ยังมีเรื่องกังวลไหมอีกไม่กี่วันก็จะรอบตัดสิน
ครับผม
ไม่กังวลค่ะเพราะกิฟรู้สึกว่า
เป็นใบไหนดีครับ
ใบใหญ่ใบใหญ่
กิฟกลับไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าทุกวินาทีทุกชั่วโมงมันมีค่า
อันนี้ 2,800 ก่อนนะยังไม่ได้ อันนี้
กิฟกลับไปฝึกฝนได้
อยู่ไหน
พลอยอย่างพลอยตอนรอบ speech ทำไมถึง
4,900 เป็น
มันจะหมดแล้ว
ได้ตัดสินใจพูดภาษาไทยเพราะหลายคนมองว่าถ้าพลอยตอบเป็นภาษาอังกฤษมันจะดูลื่นไหล
โอ้
โอเคขอบคุณนะครับกระเป๋า
มากกว่านี้เรา
ขอบคุณมากครับ
ได้ยัง
ก็
กระเป๋าเอารุ่นไหนคะ
คิดหนักอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
อันนี้ 4,900
เรื่องการตอบเป็นภาษาไทย
อันนี้
ตลอดมาพลอยตอบเป็น
ได้
อันนี้ก็ได้ครับรุ่นนี้สีฟ้าสวย
ภาษาอังกฤษเพราะว่าพลอยเป็นคนที่ถนัดภาษาอังกฤษเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ แต่ว่าณวันนั้นพลอยรู้สึกว่าพลอยอยากสื่อสารกับคนไทยจริงๆพลอยอยากให้ทุกคนรู้ว่าพลอยอะภูมิใจในการเป็น
เอา 4,900 สแกนเลยครับ
ใบเล็กหนึ่งใบครับ
คนไทยถึงแม้ตอบตะกุกตะกะแต่ว่าตอบจากใจแล้วก็หวังว่าได้สื่อสารออกไปได้
แล้ว
ครบถ้วนอย่างที่พลอยได้พูดออกไป
ได
แล้วอย่างนี้ในรอ้บ final อะ
ทำได้ทุกอย่าง
เราคิดหรือยังว่าเราจะตอบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
อ้าวใช่ เรารวยเราไม่ต้องสนใจ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดค่ะ มันแล้วแต่คำถามจริงๆ แล้วแต่ว่า feeling นะตอนนั้นรู้สึกยังไง
4,900
อยากคุยกับใคร นั่นแหละค่ะ
จริงนะ ใช่
อ่ะโอเคงั้นให้น้องฝากให้กำลังใจหน่อย
ให้น้องแต่ละคนฝาก
ตามเชียร์ลูกอีกไม่กี่วันจะตัดสินแล้ว
ค่ะยังไงก็ฝากตามเชียร์กิฟแล้วก็เพื่อนๆสาวงามทั้ง 76 คนด้วยนะคะ วันที่ 23 นี้นะคะ ก็รับรองว่าพวกเราใส่เต็มแม็กแน่นอนค่ะ
พี่ครับเป็น